Alright ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again นะครับผม ZeUs here ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับสำหรับครั้งนี้ก็มาเช่นเดิมนะครับ ก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ต้องแบบว่าทำใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วล่ะนะนั่นก็คือรถถัง KV-2 นะครับ มาก็ มากี่รอบแล้วเนี่ย KV-2 เนี่ยครับก็ ก็ arcade รอบหนึ่งแล้วก็เลสิกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นแขกรับเชิญในอีก <laughs> อีกรอบหนึ่งนะครับ รวมแล้วก็สามรอบแล้วนะครับ ที่จะเอา KV-2 ออกมานะครับ แต่ก็มีคนเรียกร้อง ว่าขอเอา KV-2 KV-2 หน่อยนะครับผมหาผมหาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ก็ผมก็พยายามที่จะอ่าบอกว่าเออเนี่ยผมเล่นแล้วนะอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมไปดูไปดูไปมามัน KV-2 มันก็นานพอสมควรแล้ว แล้วผมก็ไปดูของ คุณบารอนนะครับ แล้วก็คุณอ่าไฟลี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปดูมาพี่แกทั้งคู่อะนะครับ ถ้าให้ผมไปถ้าคุณลองไป search คำว่า KV-2 ใน channel พี่เขานะ ก็คือแบบว่าจะเจอว่าเป็น KV-2 หลายตอนมากนะครับ แต่ว่า หลายตอนเนี้ยมันจะมันไม่ใช่ว่าติดติดกันแบบว่า KV-2 ที่หนึ่ง KV-2 สอง อะไรอย่างงี้ติดติดกันมันไม่ค่อยแบบนั้น คืออารมณ์แบบว่านานๆทีโผล่มาแบบว่าถ้าถ้าเราถ้าเราถามมันเก่ามาก หรือว่าเล่นแล้วไว้นานมากๆแล้วอย่างเงี้ยก็สามารถมา rerun ใหม่ได้ ผมก็รู้สึกว่าเออก็เดี๋ยวรถถังเก่าๆที่ผมเคยลงไว้ก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวค่อย มา rerun ใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ก็คงไม่เสียหายอะไรนะครับ เพราะว่าขนาด ยักษ์ใหญ่แห่งเคยักษ์ใหญ่แห่ง War Thunder อย่างเงี้ยยังเล่น KV-2 หรือรถถังหลายคันที่มัน popular มากๆอย่างเงี้ย ก็เยอะนะครับมาหลายรอบเช่นกันนะครับ เป็นสิบกว่ารอบอะถ้าคุณลองไป search ดูนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ KV-2 อ่ะไม่ใช่คันนี้นะครับ คือผมจะบอกว่าผมจะให้ทุกคนดูเรื่องหนึ่ง ผมลืมบอกทุกคนว่าไอ้บ้านนี่มันมีอะไรบางอย่างที่พิเศษกว่าชาวบ้านด้วยนะครับ นั่นคือ คุณมีถังตรงนี้ด้วยนะครับ แค่นี้แหละที่ผมมาบอก คือผมไม่สังเกตว่าตรงนี้มันมีไอ้ถัง <laughs> ถังห้อยตรงตรงนี้มาด้วย คือผมไปดูของไอ้ที่ผมไปดูทำเองอะที่ผมไปทำคลิปไปดูคลิปของตัวเองมา แล้วก็เห็นว่าไอ้ตรงนี้มันมีถัง ผมก็เห็นว่าเออ มันเป็นถังมันติดมาจากไหนวะ สุดท้ายก็คือ อ๋อ มันเป็นของของมันอยู่แล้ว คือมันติดห้อยอยู่ตรงนี้นะครับผม เวลาคุณได้อาริเซอร์ เค วี แปดสิบห้า นะครับผม คุณก็อย่าลืม อ่า อย่าลืมมาดูตรงนี้นะครับ <laughs> ดูถังแค่นี้แหละนะครับที่ผมจะบอก ไป่ะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับ KV-2 นะครับ ก็มีคน request กันมาเยอะแยะนะครับ ว่าอ่าอีกสักรอบได้ไหม ขออีกรอบนึง อะไรอย่างนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น KV-2 อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นรอบที่อ่าถ้าหลักๆก็คือสามนะครับ แต่ถ้าคุณรวมพวกอ่าเป็นแขกรับเชิญด้วยก็เป็นสี่นะครับ เป็นรอบที่สามละนะครับ สำหรับ KV-2 ของเรานะครับ ในคราวนี้นะครับ KV-2 เนี้ยนอกจากจะเป็นสัญโดยปกติมันเป็นสัญชาติรัสเซียอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าคุณดูในทางของฝั่งของฝั่งฝั่งเยอรมันนะครับ มันมี KV-2 สัญชาติเยอรมันด้วยนะครับ อ่าเจอละเนี่ยครับ นี่คือ KV-2 สัญชาติเยอรมันนะครับ มันเป็นรถถังพรีเมียมนะครับ มันมันเป็นรถถังพรีเมียม ก็ถ้าใครอยากซื้อก็ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ โกนะครับผม อยากซื้อก็เชิญตามสบายนะครับ แรงเท่ากันด้วยนะครับ Battle Rating ก็อยู่ประมาณ ห้าจุดศูนย์ เท่ากันด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ แต่ต่างกันอยู่ตรงจุดหนึ่งคือ อ่า สัญชาติของโซเวียตโดยธรรมชาติของมันเนี่ย <laughs> มันไม่มีปืนกลช่วยยิงนะครับ แต่ว่าของสัญชาติของเยอรมันเนี่ย มันมีปืนกลช่วยยิงนะครับ เนี่ยคุณเห็นปะ สองกระบอกด้วยนะครับ ดังนั้นก็แล้วแต่คุณอะว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่กระตังของคุณเองนะครับป่ะเอาเป็นว่าสำหรับรถถังคันนี้นะครับ มันเป็นรถถังที่จัดว่าโกงมากนะครับ แต่ว่าเป็นหนึ่งในรถถังของทางฝั่งโซเวียตที่โกงมากๆ เนื่องจากว่าเนื่องจากเนื่องจากว่ากระสุนของมันเนี่ย มันค้นบรมมหาความรุนแรงเลยนะครับ นอกจากถึงแม้ว่าการเจาะเกราะของมันจะต่ำแต่ พลังอานุภาพมันสูงมาก นะครับ มันสามารถฆ่าตั้งแต่ rank สาม ตั้งแต่ rank หนึ่งยัน rank ห้าก็มีนะครับ แต่ด้วยที่ว่ามันเป็นรถถังที่งุ่มง่ามตรงที่ว่าถ้าคุณยิงออกไปแล้ว คุณจะไม่สามารถมี second chance ได้เร็วแน่นอนนะครับ มันจะช้ามาก เวลาคุณ reload กระสุนนะครับ เพราะว่า reload กระสุนของมันอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีนะครับ ประมาณ สามสิบแปดจุดห้า วินาทีนะครับผม แล้วแต่ว่าคุณจะอัปเกรดลูกทีมของคุณเยอะแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าให้เต็มสูบจริงๆก็อยู่ประมาณ สามสิบห้า วินะครับ ธงไทยล่ะ คือคือมันรถถังคันหนึ่งที่ ผมติดธงไทยแล้วรู้สึกว่ามันสวย <laughs> นะครับ แต่ละคนก็จัดลายของตัวเองมานะครับ เดี๋ยวนี้ไอ้พุ่มไม้นี่ราคามันอยู่ประมาณ ห้าร้อย จี แล้วนะครับ แต่ว่า ห้าร้อย จี เนี้ยมันมีการอัปเดตใหม่นิดนึง ตรงที่ว่ามันไม่ใช่ปกติอะซื้อคุณซื้อมาอย่างเงี้ยคุณสามารถติดได้หกช่องเลย แต่ว่าคราวเนี้ยมันติดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือคุณต้องซื้อต่อพุ่มไม้หนึ่งอะนะครับ มันรู้สึกว่า เห็นมีคนวิจารณ์บอกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทางไกจินอ่ะเขาให้เหตุให้เหตุผลว่า เนื่องจากว่าไอ้ ไอ้พุ่มไม้ที่คุณซื้อมาเนี่ย ไอ้พวกที่มันปรับกราฟิกต่ำๆเนี่ย มันไม่ค่อย มันแหมมัน มันมองไม่เห็นพุ่มไม้ของคุณ คุณเห็นหรือยังอานุภาพของมันรุนแรงแค่ไหนนะครับ โอเค ต่อเรื่องพุ่มไม้นะครับ คือทางไกจินเนี่ยเขาแจ้งมาว่า อ่า ไอ้พุ่มไม้ที่คุณซื้อมาเนี่ย พอไอ้พวกที่มันปรับกราฟิกต่ำๆหรือว่ากราฟิก อะไรอย่างเงี้ยต่ำๆนะครับ มันในระยะหรือว่าในระยะหนึ่งร้อยเมตรขึ้นไปเนี่ย มันมองไม่เห็นพุ่มไม้ของคุณ ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็พยายามจะ fix ตรงนี้ให้ นะครับ พยายามจะ fix อยู่นะครับ แต่ก็พี่แกเลยว่า เออ ขอ เอาไอ้หกช่องเงี้ยไอ้สล็อต ใส่ได้หกครั้งอย่างเงี้ยมันไม่ได้ละต้องขอเอาออกก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ซื้อก่อน อ่าไม่ใจละยี่สิบสามมิถุนามั้งนะครับก็เมื่อเดือนก่อนๆนะครับ ถ้าคุณได้ซื้อก่อนหน้านั้นนะครับคุณก็ยังเป็นหกช่องอยู่เช่นเดิมนะครับเขาไม่ได้ปรับอะไรของคุณมันยังเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าสำหรับอ่าเราผู้คนที่ซื้อในช่วงนี้นะครับตั้งแต่หลังมิถุนาต้นไปเนี่ย อ่ามันจะเป็นแค่ช่องเดียวแล้วนะครับก็คือคุณซื้อได้แค่ช่องเดียวเท่านั้น ก็บอกให้ทราบทั่วกันนะครับว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับโอเค แต่ว่าไปแล้วไม่รู้สึกตัวเลยว่าสุดโดนฆ่าเนี่ย หายไปคนนึงเฉยงง รถถังคันนี้นะครับมันเป็นรถถังที่ยิงแล้วต้องถอยจริงๆนะครับเพราะว่ามันเรือเรือกระสุนช้ามากนะครับ ช้ากว่า ไอ เอส สอง แต่อานุภาพมันรุนแรงเหมือนกันนะครับ มันเป็นจัดว่าเป็นรถถังที่โกง มากๆนะครับแต่ผมไม่เจอว่ารถถังขนาดที่แม่งโกงแบบจริงๆจังๆนะครับ คือแบบว่าเป็นรถถังที่แบบว่าฆ่าไม่ตายแต่ผมแต่รู้แค่ว่ามันอยู่ทางฝั่งโซเวียตแน่นอนนะครับ ไอเต่าเหรอ ไอเต่าเหรอไอเต่านี่มันถ้าถ้าด้านข้างมันยังคอฆ่าได้อยู่นะ โอเค อ้ออีกเรื่องหนึ่งผมทำหน้าคลิปอ่าด้านด้านตอนไอตอนท้ายของคลิปด้วยไปด้วยนะครับก็ไว้สำหรับหลายท่านที่สงสัยว่าพี่เปิด binocular ยังไงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับโอเค โอเค ออสวิงใส่ผมล่วงไปแล้ว ก็อย่าลืมไปดูไปดูด้วยนะสำหรับใครที่ถามว่า binocular อ่าใช้ยังไงกดปุ่มไหนหรือว่าเติมเงินยังไงนะครับก็สามารถไปดูได้นะเจ๊ อ่าคุณเห็นด้านล่างไหมทางขวานะครับทางด้านล่างขวานิดหน่อยนะครับมันเป็นไอ้รูปที่เป็นรูปคล้ายอ่าทีมประจำรถถังนะครับอันนั้นคือเป็น อ่าเป็นผมขอเรียกซะว่าเป็น skill แล้วกันนะครับมันคุณต้องรีคุณต้อง research modify ของมันก่อนนะครับทุกคันมันมีแบบนี้นะครับ อ่าเขาเรียกว่า reinforcement นะครับกำลังเสริมนะครับ คุณต้อง modify อ่าของมันก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้ ใช้ได้นะครับโอเค เผื่อใครถามว่าหาจากไหน เรียบร้อย เอาตามจริงนะ ไม่อยากไปหามันเท่าไหร่อะ หาไปมันน่าจะรอด ไม่อยากยิงอะ ไอ้ข้างหลังอะผมรู้ว่าผมรู้ว่าทุกคนอยากให้ผมยิงข้างหลังนะ แต่ข้างหลังมันคือ เอ ไอ อะนะครับ ยิงเพื่อ โอ้ย โอ้ อย่างน้อยไอ้ปากกระบอกปืนมันก็พัง ยอดเยี่ยมมาก กระสุนกูหล่นเร็วสิวะ มีศัตรูมาทางนี้ โอ้โห สู้ เจ็ดสิบหก เอ็ม เหรอ มันคิดยังไงมาสู้กับกูวะเนี่ย มันคิด อ่า เพื่อนฮะ เอ่อ เพื่อนฮะ เพื่อนฮะ ช่วยกูด้วย เพื่อนฮะ กูก็ไม่ได้ อ๋อ อ่า เพื่อนฮะ มีใครเห็นกูไหมฮะ กูยิงไม่ได้ฮะ มัน มันเตี้ยเกินไปฮะ โห อือหือ อย่าให้กูโหลดกระสุนได้นะมึง พวกเราหายหมดวะ เออ เออ เพื่อนกูหายหมดวะ เฮ้ย เพื่อนกูหาย แล้วกูต้องนั่งคุยกับไอ้บ้านเนี่ยนะ ให้ตายเถอะ โอ้ พวกเราหายหมดวะ โอ้ ด้านข้างเหรอ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แต่ส่วนกูยังไปไม่ได้อยู่ดี โอ้โห กูรอดชีวิตโว้ย กูรอดโว้ย ฮ่าฮ่าฮ่า คือตะเกียมันอยู่ในมุมที่ต่ำมาก คือเราก็ไม่ได้เยอะอะเอาเข้าใจป่ะ <laughs> นะครับ มันเลยมันต้องถอยหลังอย่างเดียว ต้องหามุมที่เราทำให้ป้อมไอ้ปากกระบอกปืนเราหันลงล่างให้ได้ ให้เยอะที่สุดอะ แต่แน่นอนว่ามันก็ยากเหมือนกัน เห็นหลายท่านถามว่า เออ ผมพี่ผมเพิ่งเล่นนะ ผมอยากจะรู้ว่า เอออยู่ทางฝั่งไหนดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ให้ถ้าสาวของผมเนี่ย คือผมเริ่มต้นตั้งแต่ทางเยอรมันนะครับ เพราะว่าผมชอบรถถังของเยอรมันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็แล้วมันแล้วแต่ผู้คนนะว่าคุณจะเน้นทางไหน เพราะว่าแรงหนึ่งมันก็คล้ายๆกันหมดแล้วอยู่แล้วนะครับ ก็ แต่ถ้าให้ basic สุดๆนั่นน่าเป็นของทางโซเวียตนะครับ basic สุดแล้ว ลองดูครับทางทางฝั่งโซเวียต ลองดูหลายๆฝั่งเพราะ rank หนึ่ง rank หนึ่ง rank สองเงี้ย มันเขาเรียกว่าไงอ่ะ มัน research ง่ายนะครับ คุณจะได้รู้ว่า เออ อ่า ไอพวกฝั่งแต่ละฝั่งเนี้ย อ่า ผมคุณชอบคุณชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ คุณชอบทางนี้หรือทางไหนก็แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับ เหมือนไอเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องการเติมเงินนะครับ มันแล้วแล้วแต่คุณนะครับ เห็นมีคนเห็นมีคนหลายคนถามว่าพี่ผมเติมเงินแล้วจะซื้อไอ้ premium account ดีกว่าไหมอะไรอย่างงี้ครับ มันก็แล้วแต่คุณนะครับ เพราะว่านั่นคือเงินคุณนะครับ คุณจะเติมก็แล้วแต่นะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับอ่า premium account คือมันเวลาคุณใช้แล้วอ่ะ มันคือใช้ตลอดเวลานะครับ ช่วงเวลาสมมติว่าคุณซื้อตั้งแต่อ่าตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ เวลาของมันจะหมดเมื่อเก้าโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ ถ้าคุณซื้อแค่หนึ่งวันนะครับ หรือว่าจะหกวันหรือแล้วอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะไม่วันมันจะไม่หยุดว่าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณหยุดเล่นตอนประมาณสามทุ่มเป็นต้นไปอย่างเงี้ย มันก็ยังนับเวลาช่วงนั้นอยู่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณเปิดปั๊บมันคือเปิดเลยนะครับ แล้วมันก็จะหมดตามเวลาที่มันกำหนดไว้นะครับ ซื้อเก้าโมงเช้าแค่อ่าซื้อหนึ่งวันอ่าตอนเก้าโมงเช้ามันก็หยุดตอนเก้าโมงเช้าของวันของวันพรุ่งนี้นะครับ ไม่มีการบอกว่า อ่ากูเลิกเล่นปั๊บพักพักไว้นะ ตัดไว้เลยแล้วค่อยมาต่อวันพรุ่งนี้ อันนี้ไม่นะครับ ไม่มีนะครับ ถ้ามีนะผมเอาจริงๆนะ ผมว่ามันค่อนข้างจะมันจะดู <laughs> อ่า โดน โดน โดนเท้า โดนเท้า <laughs> โดนตีนะครับ อ่าสำหรับหน้าใหม่นะครับ อันนี้บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับ สามารถหาโหลดได้ทั้งใน Steam แล้วก็ทั้งในเว็บหลักของมันนะครับ เป็นเกมฟรีนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน ไป แล้วก็สลับมาหน้าใหม่อีกรอบนึงนะครับ ก็เวลาคุณหาอะไรไม่เจอนะครับ คุณลอง search ใน channel ผมดูนะครับ รถถังที่คุณต้องการอ่ะ พอเผื่อเผื่อมันมีนะครับ อือหือ แต่ละคนรุนแรงจังๆเลย อ๋อเออ เห็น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 อืม เนี่ย พอยิงเสร็จปั๊บเนี่ย มันค่อนข้างจะ <laughs> งุมงาม ดูดูใบ้ไปเลย คือทำอะไรทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันค่อนข้างจะแย่ มันค่อนข้างจะแย่ตอนที่ไม่มี อ่า ไม่มีกระสุนพร้อมที่จะยิงนะครับ มันจะดูไม่ค่อยน่ากลัวเลย ถ้าสมมติว่าคุณเจอ KV-2 เงี้ย แล้ว แล้วถ้า แล้วถ้า KV-2 มันยิงพลาดแล้วนะครับ ตอนนั้นแหละที่คือโอกาสที่คุณจะไปสามารถวิ่งอ้อม วิ่งไปตีมัน วิ่งไปฆ่ามันได้นะครับ นั่นคือโอกาสหนึ่งนะครับ เพราะว่าคุณมีเวลาตั้ง สามสิบห้า วิ ที่มันจะ ที่ก่อนที่มันจะเรียวกระสุนเสร็จนะครับ วัด อะไรมัน อ๋อ artillery เหรอ ไม่ใช่เว้ย อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ โอเค เรียบร้อย เอ้า Archer ว่ะ Archer นี่ทุกคนก็เคยเห็นแล้วเนาะ มันเป็นรถถังที่แปลกประหลาดอยู่คันหนึ่งนะครับ ที่ป้อมปืนมันอยู่ตรงข้ามกับคนขับ ปกติคนขับกับป้อมปืนมันจะอยู่ด้านเดียวกันถูกไหมแต่เนี้ยมันอยู่ตรงข้ามกัน เพื่อคอนเซปต์เดียวของมันนะครับ คอนเซปต์เดียวของมันจริงๆ แต่ว่าบางคนก็เห็นว่า อ่า หลายๆท่านนะครับ ก็ research Archer กันเนี่ย เพื่อแค่กูเก็บเป็นสกอร์เฉยๆนะครับ ก็ research ผ่านๆมันไป <laughs> ก็มีอยู่เยอะนะครับโอ้โห โอ้ย ที เอช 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 เออ ใครวะ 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 อ๋อ มอส หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวกูล็อกแป๊บ ได้เวลาไล่ล่า เอ้ย อย่าคำว่าไล่ล่า ตามหาดีกว่า ตามหา ตามหา เออ ดีไง มาละ <laughs> Time to kill เอ้ย ไม่ใช่ Time to fighting คนไทย อย่าเพิ่งตายนะมึง อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว โอ้เป็น heavy tank ซะด้วย มาแล้ว มาจุลาดมาหามึงแล้ว อ๋อจะเข้าที่เข้าที่กำบังเหรอ <laughs> Heavy tank แล้วบอม bomber กูจะพังพอพังไหวปะเนี่ย โอเค วีสองเหมือนกันด้วย เออได้เว้ยขาดแล้วเว้ย เดี๋ยวทักทายแป๊บนึง ทักทายแป๊บ <laughs> เรียบร้อยอีกคันหนึ่งครับ อ้าว อย่าบอกว่าหายไปเลย ยังยังยังมี ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ มันมีอีกคันหนึ่ง มันมีโอ้โหอีกตั้งสองคันเนี่ย อีกสองคัน อ้าว ดิกเกอร์กูไปแล้วเหรอ โอเค มันยังเยอะ เดี๋ยวต้องหา หาคุณมอสสักก่อน คุณมอส จะได้รู้ว่าพี่แกอยู่ไหนกัน อยู่ไหนเอ่ย เอาคุณมอสแพงนู้นวะ โอเคไม่เป็นไร กูไม่เล็ง โอ้โห ยังโดน <laughs> ยังโดนครับ รีบอร์น คอมเวลห้า พี่แกอยู่ไหนหมดวะ โอ้โห เอาหายไปแล้ววะ โอ้โห ยังโดน โอ้โห โคตรไกลอ่ะ ยังโดนอ่ะ <laughs> มุมนี้ดีๆจริงๆเลย หกคันแล้วครับทุกท่าน อ๋อ ลืม ลืมดู เอ่อ คนไทยหายไปไหนแล้ว นานๆทีเจอเซิร์ฟอย่างเงี้ยเนี่ย จะเจอ นานๆทีเจอคนไทย ดีใจจังเลย ยังไม่ตายนะ รู้สึกยังไม่ตาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูรอ เดี๋ยวกูจะตามหามันเอง นานๆที นานๆทีเจอคนไทยเว้ย ต้องจัดให้ซะให้เต็มๆ แต่กี้เห็นมันแป๊บอยู่ไหนวะ แต่ว่าตายไปแล้ว อ๋อโอ มองไม่เห็นอะ มันน่าจะอยู่ อ๋อ อยู่หลังนู่น โห มองไม่เห็นจริง มองไม่เห็นจริงๆ อยู่ไหนเอ่ย ตายยังพวก โอเคนะ เอาอาร์เชอร์วะ เรียบร้อย คันที่เจ็ดครับ แกล้งมันหน่อยดีกว่า <laughs> มึงกดเองนะ <laughs> ว่าแต่คนไทยอยู่ไหนเนี่ย เมื่อไหร่กูตากูขึ้นบินสักทีเนี่ย จะเตรียมเตรียมกดไว้ก่อนเลย เตรียมกด ยังไม่ตายเห็น หรือว่า อ๋อ มันไม่เล่นเหรอ มันยังเป็นนี่อยู่เลยอะ โอเค ไม่ทันละ โอ้ โชคดีเว้ย ได้คนไทยคนหนึ่งครับ วันนี้ ฮ่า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  เจ็ดคัน วู้ สัดใจ อ่า ตอน ตอนท้ายคลิปด้วยนะครับ ว่า อ่า ผมได้เพิ่ม อ่า ความสะดวกสบายของคุณครับว่าถ้าคุณสงสัยว่า อ่า บาคูล่าปรับยังไง หรือว่าใช้ยังไง กดปุ่มไหนอะไรยังไงนะครับ ก็มีลิงก์ให้ในตอนท้ายคลิป แล้วก็ อ่า เติมเงินยังไงผ่านทาง Steam นะ ผมขอ ผมขอแค่ผ่านทาง Steam นะครับ ทางเว็บหลักผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีคนยืนยันว่ามันใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ มีลิงก์อยู่ตอนท้ายนะครับ ผมก็ทำให้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผม โอเค งั้นเจอกันคราวหน้านะครับ ก็ request อะไรก็เดี๋ยวค่อยดูกันดีทีนะครับ ก็ แล้วทางคราวหน้าก็คงเป็น request ของพวกคุณนั่นแหละนะครับ แต่จะพยายามปั่น เค วี หนึ่ง เอส ให้นะครับ ของทางฝั่งอื่นอื่นก็เช่นกันนะครับ ทางญี่ปุ่นก็ได้ J เจ สอง เอ็ม สอง แล้วนะครับ คันนี้ นะครับ ก็ได้แล้ว ก็เดี๋ยวดูกันทีว่าจะพอรีวิวไหวไหมนะครับ มันรีวิวยากเหมือนกันนะอีกเครื่องบินนะนะครับ โอเคนะครับงั้นก็บาย เจอกันคราวหน้าครับผม พบกับผมนายซีอุสเช่นเดิมนะครับ
Fly in peace. Then we cry the boat you'll ride the last trip to the other side. Once you get there, sacred marks you.